Three, two, one.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel นะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดการหา ค่าฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ โดยที่ ใช้มุม สามเหลี่ยมมุมฉากใน ใน quadrant นะคะ แต่ว่าโจทย์วันนี้จะ advance เพิ่มมากขึ้นนะคะ เราไปลุยกันเลย ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้นะคะ นักเรียนก็ไปดาวน์โหลดหนึ่งแปะเอาไว้ให้ใน ไลน์ กลุ่มม ห้า แล้วนะคะ แล้วยังไงก็ไปดาวน์โหลดออกมาให้เรียบร้อยนะคะ โอเคมาเราเริ่มกันเลยนะคะ ต่อจากข้อเมื่อวานนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะกำหนดให้ cos x เนี่ยน้อยกว่าศูนย์และ tan x น้อยกว่าศูนย์นะคะมีค่า sin x เท่ากับสี่ส่วนห้าจงหาค่า จงหาค่าของ sec x บวก cosec x ส่วนด้วย tan x นะคะ อ่ะมาดูเจอโจทย์ในลักษณะอย่างนี้ นักเรียนมาพิจารณาทีละกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งอ่ะคุณหนึ่งเริ่มนะคะ วิธีทำกรณีที่หนึ่งโจทย์ให้ cos x น้อยกว่าศูนย์ ถ้า cos x น้อยกว่าศูนย์หนูก็ต้องมามองที่ quadrant นะคะ มาดูที่วงกลมหนึ่งหน่วยเลยนะคะ quadrant ที่ x น้อยกว่า cos น้อยกว่าศูนย์นะคะ cos x น้อยกว่าศูนย์ก็จะมี quadrant ที่สองกับ quadrant ที่สี่นะคะ โอเค ได้หนึ่งข้อแล้วนะคะ ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งเงื่อนไขแล้ว ต่อไป tan x น้อยกว่าศูนย์ด้วยนะคะ เขาบอกว่า tan x น้อยกว่าศูนย์นะคะ ถ้า tan x น้อยกว่าศูนย์แสดงว่าค่า tan ต้องติดลบนะคะ ถ้า tan ติดลบแสดงว่าอยู่ quadrant ที่สองกับ quadrant ที่สี่ นะคะ เงื่อนไขที่สองนะคะ ก็จะไปตก quadrant ที่สองกับ quadrant ที่สี่ ต่อไปเงื่อนไขสุดท้ายโจทย์ให้ sin x เท่ากับสี่ส่วนห้า นะคะ โจทย์ให้ sin x เท่ากับสี่ส่วนห้า แสดงว่าค่า sin เป็นบวกนะคะ ค่า sin เป็นบวกจะตกอยู่ที่ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สอง นะคะ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สองนะคะ คราวนี้นักเรียนดูใน quadrant ที่ซ้ำกันมากที่สุดคือ quadrant ที่สองนะคะ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมของเราก็จะอยู่ใน quadrant ที่สอง เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่สวย รูปสามเหลี่ยมมุมฉากของเรานะคะ ก็จะไปตกอยู่ quadrant ที่สอง โอเค พอเราได้ quadrant ที่สองเสร็จปุ๊บนะคะ นักเรียนพอเราได้ quadrant แล้วว่ามันสามเหลี่ยมของเราเนี่ยมันไปตกอยู่ใน quadrant ที่สอง เรามาดูนะ ค่า sin x เท่ากับสี่ส่วนห้านะคะ หมายความว่าข้าม มีค่าเท่ากับสี่ส่วนด้วยห้าก็คือฉากมีค่าเท่ากับห้านะคะ sin คือข้ามฉากนะคะ ด้านมุมเราอยู่ตรงนี้นะคะ มุมซีต้าเราอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะมุมซีต้าเราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วข้ามคือสี่แสดงว่าด้านนี้สี่ นะคะฉากคือห้าก็คือด้านนี้ห้า นะคะ มุมนี้เป็นมุมที่ครูหนึ่งบอกแล้วว่าสามเหลี่ยมมุมฉากที่ควรจำก็คือสาม สี่ ห้านะคะแต่พอมันตก quadrant ที่สองค่า cos น้อยกว่าศูนย์ นะคะค่า cos น้อยกว่าศูนย์ดังนั้นเราเลยได้ตรงนี้เป็นลบสาม ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่เราบอกกันแล้วเราไม่ต้องหาพีทาโกรัสแต่ถ้านักเรียนจำไม่ได้สาม สี่ ห้าจำไม่ได้นักเรียนก็ไปเข้าสูตรพีทาโกรัสต่อ นะคะแต่ถ้านักเรียนจำได้แล้วนักเรียนก็ใส่ค่าลงไปเลยแต่เราต้องคำนึงว่ามันอยู่ quadrant ที่สองค่า cos เห็นไหมลูกค่า cos โจทย์สั่งว่าค่า cos น้อยกว่าศูนย์ ดังนั้นเราได้ค่า cos เป็นลบ ลบสามส่วนห้าใช่ไหมคะน้อยกว่าศูนย์ถูก ค่า tan น้อยกว่าศูนย์ไหมค่า tan คือ สี่ส่วนลบสาม สี่ส่วนลบสาม ก็น้อยกว่าศูนย์นะคะเพราะติดลบถูกต้องไหมคะแต่ค่าไซน์เป็นบวกค่าไซน์เป็นสี่ส่วนห้านะสี่ฉะข้ามส่วนฉาก ก็สี่ส่วนห้าดังนั้นตรงนี้เราตรงตามเงื่อนไขทุกข้อเลย นะคะพอเราเช็คตรงแล้วป่ะเราก็ไปเริ่มทำโจทย์เลยค่ะอ่ะพอเราได้สามเหลี่ยมใน quadrant เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เรามาแทนค่ากันดูนะคะ cos ชิดส่วนฉากนะคะชิดฉากก็ได้ข้อ cos cos x เราจะได้เท่ากับ cos ก็คือชิดก็คือลบสามส่วนด้วยห้านะคะส่วน tan tan หนูจะได้ ข้ามส่วนชิดใช่ไหมคะข้ามส่วนชิดหนูก็จะได้ออกมาเป็นสี่ส่วนด้วยลบสาม นะคะข้ามส่วนชิดนะนะคะแทนค่าลง ไปในสูตรนี้อ่ะมาเริ่มเลย sec คือส่วนกลับของ cos นะคะ sec ก็คือ cos เราคือลบสามส่วนห้า sec เราก็คือแทนค่าลงไปเลยนะลูกก็ห้าส่วนด้วยลบสามนะคะแล้วก็บวกกับ cosec คือหนึ่งส่วนไซน์ cosec คือหนึ่งส่วนไซน์ส่วนกลับของไซน์ไซน์เราสี่ส่วนห้า cosec ก็ต้องเป็นห้าส่วน สี่ โอเคพอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะพอเราได้เสร็จปุ๊บต่อไปไปแทนแทนเราได้ข้ามส่วนชิดเราก็ได้สี่ส่วนลบสาม แทนเราก็จะได้สี่ ส่วนด้วยลบสาม โอเคนะคะพอนักเรียนแทนค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็มาหาคำตอบกันนะคะเราก็จะใช้การคูณไขว้ นะคูณง่ายกว่านะคะใช้การคูณไขว้นะคะก็จะได้เป็นสี่ ห้า ยี่สิบ นะคะ บวกด้วยสามคูณลบสามคูณห้าได้ลบสิบห้า นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย นะ ส่วนด้วยลบสามคูณสี่ลบสามคูณสี่ได้ลบสิบสอง นะคะ เอาข้างล่างคูณกัน นะคะ ได้ลบสิบสองอ่ะจากนั้นคูณ เราจะเปลี่ยนหารตรงนี้เป็นคูณนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ เราก็จะคูณกับ ลบสามส่วนสี่ โอเคนะ จากสี่ส่วนลบสามก็กลายเป็นลบสามส่วนสี่เสร็จแล้วเราหาคำตอบลูก อ่า อันนี้ลบเจอบวกเป็นลบนะคะ เคลียร์ก่อนนะคะ หนูก็จะได้เป็น หนูก็จะได้เป็น ยี่สิบลบสิบห้าก็ได้ห้าส่วนด้วยลบสิบสองนะคะ แล้วก็คูณกับ ลบสามส่วนด้วยสี่ นะคะ ลบคูณลบ อ่า มา มาทีละเครื่องหมาย เอาเครื่องหมายก่อนนะ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ สามหนึ่งสามสามสี่สิบสองนะคะ ต่อไปคูณบนคูณบนห้าคูณหนึ่งได้ห้าส่วนด้วยสี่คูณสี่ได้สิบหกค่ะ ข้อนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ข้อนี้ก็เสร็จแล้วนะ ข้อที่เจ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ห้าส่วน ได้ห้าส่วนสิบหก โอเคค่ะ ไปข้อแปดกัน ข้อแปดโจทย์บอกว่ากำหนดให้ sin A เท่ากับ ศูนย์จุดหก tan A มากกว่าศูนย์ จงหาค่าของ สี่ sec A ลบ cot A ส่วนด้วยหนึ่งบวก cosec A นะคะ เรามาพิจารณาทีละขั้นตอนก่อนนะคะ ตามเงื่อนไขของโจทย์ โจทย์บอกอันแรกคือ sin sin A เท่ากับ ศูนย์จุดหก หมายความว่า ศูนย์จุดหก คือ หก ส่วนสิบ นะคะ หก ส่วนสิบ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้ สาม ส่วนห้า นะคะ พอได้ สาม ส่วนห้า เสร็จเรารู้แล้วว่าค่า sin เป็นบวก ถูกต้องไหมลูก ค่า sin เป็นบวกมี quadrant ที่หนึ่ง หนึ่งกับ quadrant ที่สอง sin เป็นบวก all sin tan cos นะคะ sin เป็นบวกมีสอง quadrant คือ quadrant ที่หนึ่ง กับ quadrant ที่สองนะคะ ต่อไปมาพิจารณาต่อเงื่อนไขที่สองนะคะ เงื่อนไขที่สองโจทย์บอกว่า tan A มากกว่าศูนย์นะคะ ถ้า tan มากกว่าศูนย์มีสอง quadrant คือ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่ สาม นะคะ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สามโอเคจากภาพหนูจะเห็นแล้วว่า quadrant ไหนที่เข้าทั้งสองเงื่อนไขนะคะของเราก็จะไปตก quadrant ที่หนึ่งนะคะไปตก quadrant ที่หนึ่งครูหนึ่งก็วาดสามเหลี่ยมมุมฉากเลย โอเคนะลูกได้ quadrant ที่หนึ่งแล้ว พอเราได้มุมเซตาเราอยู่ตรงนี้ อ่ามุมเซตาเราอยู่ตรงนี้ มุมเซตาเราอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วไซน์คือข้าม ข้ามเราคือสาม นะคะ ฉากเราคือห้าเราก็แทนตัวเลขลงไปลูกดังนั้นเข้ามุมสามเหลี่ยมมุมฉากเดิมก็คือสาม สี่ ห้านะคะสาม สี่ ห้าดังนั้น ชิดมุมเป็นสี่ นะคะชิดมุมเป็นสี่ โอเคนะดังนั้นเราได้เราได้แล้วนะคะพอเราได้ปุ๊บอ่ะมาดู เราก็ไปหาขาคำตอบเลยนะคะเราได้หมดแล้วเราก็จะไปทำคัดลอกแล้วเอามาทำ เราได้มุมเราได้ด้านด้านทุกด้านในสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วนะคะ พอเราได้ด้านเสร็จทุกด้านแล้วเราก็มาแทนค่าลงไปในสิ่งที่โจทย์เขาต้องการหาได้เลยนะคะ อ่าเท่ากับลูกอ่ามาเท่ากับ sec sec ส่วนกลับของ cos อ่าเรามาโน้ตนิดนึง cos เราได้ cos A เราได้ อันนี้มุม A ใช่ไหมเขียนมุม A cos A เราได้สี่ส่วนห้า ใช่ไหมลูก cos A ได้สี่ส่วนห้า tan เราได้ tan เราได้ สามส่วนสี่ สามส่วนสี่ก็มากกว่าศูนย์อยู่แล้วนะคะเราได้ค่า tan ค่า cos อ่ะมาดู แทนค่าเลยนะต่อไป cos A ใช่ไหมลูก อ่ะแทนค่าสี่ลูก อ่ะขอเปลี่ยนสี เราได้สี่คูณกับ sec A sec ส่วนกลับของ cos นะคะ cos สี่ส่วนห้า sec เราก็คือห้าส่วนสี่ โอเค ลบ cot A cot คือส่วนกลับของ tan cot คือส่วนกลับของ tan tan เราสามส่วนสี่ดังนั้น cot เราก็ได้สี่ส่วนห้า เอ้ยขอโทษ tan เราก็ได้สี่ส่วนสามนะคะค่า cot เป็นสี่ส่วนสาม นะคะแทนค่าลงไปส่วนด้วย หนึ่ง บวกกับ cosec cosec เป็นส่วนกลับของไซน์นะคะ cosec ส่วนกลับของไซน์ไซน์เราได้สามส่วนห้าดังนั้น cosec เราก็ได้ห้าส่วนสาม โอเค พอเราได้แทนค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็อันไหนตัดได้ตัดเลยสี่หารสี่เหลือหนึ่งนะคะดังนั้นข้างบนเราจะได้ห้าลบ ห้าเราจะเหลือห้าลบ สี่ส่วนสามนะคะแล้วก็ส่วนด้วย หนึ่ง บวกห้าส่วนสามอ่ะมาหาคำตอบกันเลยลูกหาคอรนอเนาะหาคอรนอบนกับล่างนะคะเราก็จะได้ข้อนี้ก็เราต้องคูณสาม ทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้สิบห้า สิบห้าลบสี่ สิบห้าลบสี่ก็เหลือสิบเอ็ด เราจะได้สิบเอ็ดส่วนสามนะคะส่วนข้างล่าง อ่ะข้างล่าง เราตรงนี้ก็จะกลายเป็นคูณสาม <coughs> ก็จะได้สาม สามบวกห้าได้แปดนะคะแปดส่วนสามอ่ะในเคสนี้ไม่ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเพราะอะไรตัวส่วนเหมือนกันหารกันได้เลยลูก ตัวส่วนเหมือนกันหารกันได้เลยนะคะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่าค่าเท่ากับสิบเอ็ดส่วนแปด ข้อแปดก็จบแล้วนะคะจบแล้วนะคะข้อเจ็ดข้อแปดทันไหมถ้าใครไม่ทันลองวนกลับไปดูอีกหนึ่งรอบนะคะไม่ทันก็ทวนทวนดูคลิปนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ
ต่อไปนะคะมาดูข้อ เก้า กันเลยค่ะ ข้อ เก้า นะคะกำหนดให้ cos a น้อยกว่า ศูนย์ นะคะ และสาม cosec a เท่ากับ ห้า จงหาค่าของ สอง sin a ลบ สอง cos a ส่วนด้วย สี่ sin a บวก สี่ cos a นะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
มาดูเงื่อนไขของโจทย์ก่อนนะคะเงื่อนไขแรกนะคะโจทย์บอกว่า cos a น้อยกว่าศูนย์ cos a น้อยกว่าศูนย์ไปตก quadrant ที่สองกับ quadrant ที่ สามเพราะค่า cos ติดลบ โอเคนะคะต่อไปโจทย์บอกข้อที่สองอันนี้ข้อที่หนึ่งนะต่อไปโจทย์บอกข้อที่สองคือสาม cosec a เท่ากับห้าเคลียร์ก่อนซิแก้สมการ cosec a เท่ากับห้าส่วนสาม cosec a เท่ากับห้าส่วนสามแสดงว่า cosec เป็นส่วนกลับของไซน์นะคะ cosec เป็นส่วนกลับของไซน์ดังนั้นไซน์ เป็นบวกถ้าไซน์เป็นบวกก็ไปตก quadrant ที่สอง นะไซน์เป็นบวกมี quadrant ที่สองกับ quadrant ที่หนึ่ง แต่ว่าเงื่อนไขที่เข้าทั้งสองเงื่อนไขของเราคือ คือ quadrant ที่สองนะคะรูปนี้สามเหลี่ยมมุมฉากเราเลยไปตก quadrant ที่สอง โอเคนะ ค่อยๆพิจารณาค่ะนักเรียนอันนี้เป็น A นะเขามุมเป็น A ก็มุม A ค่อยๆพิจารณาให้มันเข้าเงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไขนะคะพอเสร็จแล้วเราเริ่มทำโจทย์เลย
พอเราได้รู้ว่าเราอยู่ quadrant ที่สองแล้วนะคะ เราก็มาใส่ด้านนะคะ เรารู้ค่าของ cosec A ห้าส่วนสามอยู่ ดังนั้นเรามาใส่ด้านให้ถูกค่ะ
ก็คือฉาก โคเซกคือเท่ากับฉาก ส่วนด้วยข้ามใช่ไหม ฉากส่วนด้วยข้ามแสดงว่า
จะได้ด้านตรงข้ามมุมเป็นสามนะคะ ต่อไปด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นเลขห้า แก้ใหม่เขียนไม่สวยนะคะ ก็เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นเลขห้านะคะ แล้วเราจะได้ด้านตรงข้ามด้านประชิดมุมนะคะ ด้านประชิดมุมเป็นติดลบนะคะ พออยู่quadrant ที่สองก็เป็นลบสี่ค่ะ อยู่ใน quadrant ที่สองนะคะ ด้านประชิดมุมก็มีค่าติดลบนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ลบสี่ค่ะ
เห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูนะค่า cos น้อยกว่าศูนย์ค่า cos เราจะได้ ลบสี่ ส่วนห้าถูกต้องไหมลูกค่า cos เราจะได้ลบสี่ส่วนห้า นะคะ ส่วนไซน์ก็กลับได้ได้เลยนะไซน์เราก็กลับเลยเดี๋ยวเราจะแทนค่าลงไปในสูตรแล้วนะคะ โอเค อ่ะคุณหนึ่งขอ copy เอามาไว้ตรงนี้ โอเคนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะแทนค่าลงไปในสูตรนะแต่ก่อนนี้เคลียร์เคลียร์เลขก่อน เคลียร์สองกับสี่ก่อนนะคะสองดึงออกไปนะลูกก็จะเหลือเป็น sin A ลบ cos A นะคะดึงสองออกนะคะดึงสองออกทั้งสองตัว นะคะทั้งหน้า sin กับหน้า cos ดึงออกไปไว้ตัวเดียวนะคะส่วนข้างล่างก็ดึงสี่คูณด้วย sin A บวก cos A โอเคนะคะจะได้ง่ายขึ้นนะตัดเลยลูกอันนี้ตัดทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เลยก็เป็นสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะคะ ได้แล้วนะได้หนึ่งส่วนสองนะตรงนี้เราก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสองแทนค่านะคะ sin A ส่วนกลับของ cosec ก็จะได้เป็นสามส่วนห้า ลบด้วย cos A ก็จะได้เป็นลบสี่ส่วนห้านะคะ จากนั้นส่วนด้วย sin A ก็ตัวเดิมนะคะ sin A ก็เป็นสามส่วนห้าบวกด้วยตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบสี่ส่วนห้านะคะโอเคก็ได้อย่างนี้เคลียร์เครื่องหมายหน่อยสินะลบเจอลบเป็นบวกลบเจอบวกเป็นลบนะคะ ข้างเราก็จะได้เป็นเท่ากับหนึ่งส่วนสองข้างบนคูณกัน บวกกันนะนักเรียนดู ตัวส่วนเท่ากันแล้วตัวส่วนเท่ากันแล้วบวกกันได้เลยสามบวกสี่ได้เจ็ดนะคะเราจะได้เจ็ดส่วนห้าส่วนด้วย ตัวนี้ลบ สามลบสี่เหลือลบหนึ่งส่วนด้วยห้านะคะอ่าวงเล็บ ตัดได้อีกแล้วอ่ะห้าหารห้าได้หนึ่งนะคะ เราจะเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณด้วยลบเจ็ด โอเคไหมลูก คูณกันก็จะได้เป็นลบเจ็ดส่วนสองนะ ข้อนี้ก็ตอบลบเจ็ดส่วนสองเสร็จแล้วค่ะ โอเค
โอเคค่ะ วันนี้คาบนี้เราก็ทำสามข้อก่อนนะคะ แล้วส่วนแบบฝึกหัดที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเจอในคาบเรียนต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาทำ ถ้านักเรียนคนไหนทำได้ สามารถทำก่อนได้เลยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวคาบต่อไปเรามารีเช็คคำตอบกันค่ะ โอเค วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ